ขอใช้เวลาสักพักในการเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ ซึ่งหนูไม่มีใครให้ปรึกษาเนาะ ปรึกษาใครก็ก็หาว่าไร้สาระ คือไม่เชิงไร้สาระหรอก คือจะบอกว่าหนูนะคะ เคยมีแฟนนะคะ ตั้งแต่แฟนคนแรกยันแฟนคนต่อๆมาที่เขาทิ้งหนูไปนะคะ ก็แฟนคนแรกก็จะเล่าถึงสาเหตุที่เขาทิ้งหนูไปนะคะ คือเป็นตอนนั้นหนูอยู่ป หก ป หก ใช่ไหม แล้วมีเพื่อนคนนึงนะคะ ชอบแบบ ยังไงอะ ชอบไปฟ้องครูนะคะ ว่าหนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้ แล้วเหมือนเขาก็รับไม่ได้นะคะ เขาก็เลยมาบอกเลิกหนูแล้วก็ทิ้งหนูไปนะคะ แฟนคนที่สองเนี่ยคบกันสักพักแล้วอยู่ดีเขาก็มาบอกเลิกนะคะ แฟนคนที่สามก็ เป็นคนที่แบบสายแบบสายเที่ยวสายอะไรพวกนี้แล้วเขาก็แบบรับความที่เราเป็นไม่ได้เนาะ เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็เลยเราบอกว่าเราเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็เขาก็เลยทิ้งเราไปเลย แล้วคนที่สี่ก็เป็นคนที่หนูชอบนะคะ คือเขามีเขาเรียกว่ามีมีชู้นะคะ เขาเรียกมีคนหนึ่ง ทั้งที่หนูคิดเขาคิดว่าหนูไม่รู้มั้ง เขาก็เลย เขาก็เลยไปแอบไปมีคนอื่น แล้วเขาก็ทิ้งหนูไปเลยนะคะ คนที่ห้านี่ก็เป็นคนที่แบบชอบมีเซ็กนิดหน่อยนะคะ แต่เขาก็ก็จะชู้เหมือนกันนะคะ มีหลายคนหนูก็เลยขอเลิก เพราะหนูอยู่ไปก็ไม่สบายใจนะคะ คนที่หกนี่เป็นคนที่หนูแอบชอบนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบหนูนะคะ คนที่เจ็ดนี่คือแอบชอบทั้งนั้นเลย บางคนแอบชอบแอบชอบแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับหนู หรือบางคนก็ทิ้งเพราะหนูหน้าตาไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ หนูจะบอกตรงว่าโดนทิ้งมาสิบห้าคนเนี่ยก็คือ โอ้โห คือมัน มัน เขาเรียกอะไรมัน มัน มันไม่ไหวแล้วทุกคน คือมันเกินไปอะที่โดนทิ้งมาอย่างเงี้ย คือไม่ไหวอะอกหักมาหลายรอบแล้ว หนูก็ไม่มีใครให้ระบายนะ ไม่มีใครรับฟังหนูด้วย หนูก็ต้องมาระบายลงทางต่อตอเนี่ยแหละนะคะ หนูก็ไม่มีใครให้กำลังใจหนูเลย หนูก็ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองนะคะ
บันทึกวิดีโอ ปุ่ม